สวัสดีครับ Hello นีฮาว ครูธเนศดนตรีนะครับ ครูในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาให้ความรู้เช่นเคยนะครับ มาชมกันด้านในเลยนะครับว่าวันนี้จะให้ความรู้ในเรื่องอะไรเชิญเลยครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ คือสถาบันการเงินแบบหนึ่งที่มีสมาชิกเป็นบุคคล ซึ่งมีอาชีพอย่างเดียวกัน หรือที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน วัตถุประสงค์ของสหกรณ์ออมทรัพย์ เช่น ส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการออมเงิน รับฝากเงิน และให้กู้ยืมเงิน เมื่อเกิดความจำเป็น ครับหลังจากที่ ได้ ให้ความรู้พื้นฐาน กันมาบ้างแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมี คลิปความรู้นะครับมาให้ชมกันนะครับ เชิญรับชมเลยนะครับ
สหกรณ์ในประเทศไทยได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ตามแนวพระราชดำรัสของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยเพราะพระมหากรุณาธิคุณอันเกิดจากพระราชหฤทัยห่วงใยในการดำเนินชีวิตของพสกนิกร โดยการมีอาชีพ สร้างผลผลิตทั้งเพื่อการบริโภคเองในครัวเรือนไปจนกระทั่งการจำหน่ายจ่ายแจก อีกทั้งพระองค์ท่านยังได้ส่งเสริมหลักการของสหกรณ์ให้เข้มแข็ง ดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งดังนี้ สหกรณ์แปลว่าการทำด้วยกัน หมายถึงผนึกกำลังผู้ทำงานเกี่ยวข้องกัน กระทำงานที่เกี่ยวข้องกันนั้นให้พรักพร้อมกันทุกด้าน และต้องกระทำงานนั้นด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความเมตตาหวังดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันและกันด้วย จึงจะเป็นสหกรณ์แท้ ซึ่งมีความเจริญก้าวหน้า และอำนวยประโยชน์ที่พึงประสงค์แต่ฝ่ายเดียว สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัด ถือกำเนิดจากการรวมกลุ่มของพนักงานบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนในฝ่ายต่างๆ ภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของมวลสมาชิก โดยมีวิธีช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักสหกรณ์ จัดตั้งเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2519 ด้วยทุนดำเนินการ 269,150 บาท โดยมีเรืออากาศเอกพร้อม ณ ถลาง เป็นประธานสหกรณ์คนแรก และมีดร.บุญธรรม สมบูรณ์สงฆ์รองประธานเป็นผู้จัดการคนแรก มีสมาชิกแรกตั้งจำนวน 987 คน ดำเนินงานโดยคำนึงหลักการ อุดมการณ์ และปรัชญาสหกรณ์มีความเจริญก้าวหน้า ซึ่งในปัจจุบันมีสมาชิกประมาณ 26,000 คน และมีสินทรัพย์รวมกว่า 55,000 ล้านบาท มีสำนักงานให้บริการแก่สมาชิกถึง 3 แห่งด้วยกัน คือ สำนักงานลาดพร้าว สำนักงานดอนเมือง และสำนักงานสุวรรณภูมิ โดยมีบริการด้านต่างๆ ดังนี้ การบริการด้านเงินรับฝาก ให้อัตราดอกเบี้ยที่สูง มีความมั่นคง และมีความสะดวกในการฝากถอน การบริการด้านสินเชื่อ มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ สามารถกู้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว รวมทั้งมีการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อรองรับการให้บริการแก่สมาชิก และปรับปรุงรูปแบบการบริการให้ทันสมัย เช่น การเพิ่มช่องทางการให้บริการ โดยชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารต่างๆ การพิมพ์สลิปฝากเงินและถอนเงิน โดยสมาชิกไม่ต้องกรอกฟอร์ม การฝากถอนเงินผ่านระบบ ATM ออนไลน์ และโมบายแอปพลิเคชัน การเพิ่มช่องทางให้ข่าวสารแก่สมาชิกผ่านทาง SMS เว็บไซต์ Facebook และ Line
ค่ะก็เป็นสมาชิกสหกรณ์ตั้งแต่เข้ามาทำงานที่นี่นะคะ แล้วก็ได้ใช้บริการต่างๆ มากมายของสหกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหักส่งค่าหุ้น เงินฝากออมทรัพย์นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสินเชื่อค่ะค่ะ แล้วก็ที่ชอบมากก็คือสหกรณ์มีช่องทางต่างๆ มากมายนะคะ ในการตรวจสอบข้อมูลของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น www.pgsaving.com นะคะ Line แอดค่ะ @pgsaving นะคะ แล้วก็ SMS นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage ชื่อแฟนเพจสมาชิกสหกรณ์พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัดนะคะค่ะ ก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ของสหกรณ์การบินไทยได้ตามช่องทางเหล่านี้นะคะ
นอกจากสหกรณ์จะให้บริการแก่สมาชิกแล้ว ยังให้บริการแก่สหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆ เพื่อเป็นการช่วยเหลือระหว่างสหกรณ์ทั้งในด้านเงินกู้ เงินฝาก และการจัดสัมมนาให้ความรู้ ในด้านการลงทุน สหกรณ์ได้นำเงินไปลงทุนในตราสารทางการเงิน ตามที่คณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติกำหนด และด้วยความสามารถในการบริหารการเงินและการลงทุนของคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ ที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของสมาชิก และความมั่นคงของสหกรณ์ในอนาคต ส่งผลให้มีผลกำไรที่เติบโต และมีการบริหารจัดการที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการจัดมาตรฐานสหกรณ์จากสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานคร พื้นที่ 2 อยู่ในระดับดีเลิศ ทำให้สามารถจัดสวัสดิการด้านต่างๆ ให้แก่สมาชิก ครอบครัวของสมาชิก และสังคม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกและครอบครัว สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม การดำเนินงานของสหกรณ์นั้น มุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อมวลสมาชิก โดยส่งเสริมให้สมาชิกมีรากฐานที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการนำระบบสหกรณ์มาใช้เป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินการ ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ได้แก่ 1. คณะกรรมการอำนวยการ 2. คณะกรรมการเงินกู้สามัญและเงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน 3. คณะกรรมการเงินกู้พิเศษ 4. คณะกรรมการติดตามและเร่งรัดหนี้สิน 5. คณะกรรมการการศึกษา 6. คณะกรรมการประชาสัมพันธ์ นอกจากนี้ยังมีที่ปรึกษา คณะผู้ตรวจสอบกิจการ และคณะผู้ตรวจสอบภายใน จากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัด มีความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและมั่นคง
ทั้งหมดนี้เป็นผลงานบางส่วนที่คณะกรรมการดำเนินการได้ตั้งใจทำเพื่อมวลสมาชิก การก้าวเข้าสู่ปีที่ 42 นี้ ผมและคณะกรรมการดำเนินการ ผู้ตรวจสอบกิจการ ผู้ตรวจสอบภายใน ตลอดจนเจ้าหน้าที่สหกรณ์ทุกคน พร้อมมุ่งมั่นตั้งใจ ทุ่มเททำงานอย่างจริงจัง เพื่อพัฒนาสหกรณ์บริหารด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และจะนำพาสหกรณ์ออมทรัพย์ พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัด ให้ผ่านอุปสรรคต่างๆ มีรากฐานมั่นคงอย่างยั่งยืน สมาชิกอยู่ดีกินดี ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่น โดยยึดหลัก มั่นคง โปร่งใส ประทับใจ เอื้ออาทร
ครับหลังจากชมคลิปความรู้ไปแล้วนะครับ ก็จะสรุปได้อย่างนี้นะครับ คือสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ เป็นสหกรณ์ที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินอย่างหนึ่งนะครับ ส่วน ผู้ที่มาร่วมเป็นสมาชิกนะครับ ก็มีอาชีพอย่างเดียวกันนะครับ แล้วก็เพื่อให้รู้จักการออมเงินนะครับ แล้วก็รู้จักฝากเงินนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็นำเงิน ให้เป็นประโยชน์โดยให้ สมาชิกกู้นะครับ นี่คือหลักการทำงานของสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้านะครับ พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ